The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
กระผมได้ยินพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล่าเรื่องพญานาค เป็นที่แจ่มแจ้งชัดเจนมากๆทำให้เชื่อมั่นมากว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นความจริงมาก กระผมก็มีเรื่องที่อยากจะกราบเรียนหลวงพ่อครับ ครั้งหนึ่ง พระพ่อของผม คือ พ่อของท่านไปบวชเป็นพระเหมือนกับท่าน ได้เรียกให้ผมไปหาท่าน โดยพระพ่อบอกว่า ในฝันมีผู้หญิงคนหนึ่ง มาบอกให้ไปดูแลรักษาโบสถ์หลังหนึ่งไม่อยากให้จมหายไปกับน้ำโขง ตอนนี้จมไปแล้ว2 ใน 3เพราะว่ามีเรือดูดทรายที่กลางแม่น้ำนี่ ให้บอกพระลูกชายให้ช่วยไปดูให้หน่อยตลิ่งมันพัง ซึ่งพระพ่อก็ถามผู้หญิงคนนั้น ในฝันว่าเธอเป็นใคร เขาตอบว่าเป็นน้องสาวของท่านชื่อว่าบุษดี พระพ่อก็นึกในใจว่า ไม่รู้ว่าเป็นน้องสาวชาติไหน เพราะว่าชาตินี้เป็นแต่น้องชาย โบสถ์ที่ว่าจะอยู่ใกล้จุดที่พระพ่อของผมท่านจำพรรษาอยู่ วันแรกที่ผมไปดูเมื่อเดินเข้าไปในพื้นที่ ยืนอยู่ห่างจากโบสถ์มาประมาณ50 เมตร ผมมีอาการขนลุกขนพองสยองเกล้าไปหมด ถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าเขาไม่กล้าเข้าไปเลยครับ เขากลัว แล้วบอกว่ามีงูดำใหญ่เฝ้าอยู่ที่นั่น และชาวบ้านบอกว่าเป็นจุดที่มีพญานาคขึ้นเยอะมาก เพราะว่าอยู่ใกล้แม่น้ำโขง ทั้งพญานาคขึ้นแล้วก็บั้งไฟพญานาคขึ้น จะมีงูใหญ่ ช่วย ไปว่ายไปมา ระหว่างดอนสังคีกับโบสถ์ เป็นเกาะอยู่กลางน้ำ ของสปป.ลาว กับโบสถ์ฝั่งไทย ดอนสังคีเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในแม่น้ำโขง ผมก็สืบหาเจ้าของที่ดินว่าเป็นใคร ก็ทราบว่าตอนนี้เป็นมรดกตกทอดมาถึงคุณยายทุมแก้วมงคล อายุ 85 ปี อยู่อำเภอโพนพิสัย คุณยายเล่าว่า สมัยเมื่ออายุ 12 ปี ได้ไปที่โบสถ์นี้กับคุณพ่อของท่าน และเพื่อนอีก 3-4 คน วันนั้นได้ยินเสียงเหมือนคนหีบอ้อย เชื่อว่าคงกำลังจัดเตรียมของทำบุญอยู่ที่โบสถ์ พ่อได้จูงแขนคุณยายทุมไปดูข้างในโบสถ์ ผมก็ได้ถามคุณยายว่าเห็นอะไรบ้างไหม ก่อนที่โบสถ์จะจมลงไปในน้ำคุณยายทุมก็บอกว่า กลางโบสถ์หรือที่เรียกว่าสะดือโบสถ์ เป็นแอ่งน้ำยายเห็นงูใหญ่ยักษ์ตัวดำใหญ่เท่าต้นมะพร้าว ขดอยู่กลางโบสถ์ ยายบอกว่าเขาเป็นเจ้าของโบสถ์ และคนทั่วไปจะเข้าใจว่าเป็นงูเจ้าที่ที่ดูแลตรงนี้อยู่ ทุกวันนี้คนก็ยังเห็น ทางงูยักษ์นี้มาสองทาง คืองูยักษ์นี่ก็ยังอยู่ แต่ก็มีทางที่งูยักษ์จะเลื้อยผ่านอยู่สองทาง ทางแรกคือดงหญ้าคา แหวกทางลงแม่น้ำข้างโบสถ์ มีทางเหมือนงูใหญ่เลื้อยลงไปในแม่น้ำ ทางที่สองเป็นทางน้ำระหว่างโบสถ์กับแม่น้ำ เป็นทางเหมือนงูใหญ่ว่ายข้าม และตรงบริเวณนี้เป็นจุดที่บั้งไฟพญานาคขึ้นเยอะที่สุดในอำเภอโพนพิสัย เมื่อวันซืนครูไม่ใหญ่บอกพลาดไปนิดเดียว ถ้ามองจากอบต.วัดอุทุมพรอยู่ทางซ้ายที่จริงอยู่ทางขวามือ คุณยายทุมบอกว่าตอนนี้ คล้ายกับว่าเขาอยากให้เราไปบูรณะไม่อยากให้หายไปทั้งหลัง หรือว่าอย่างไรผมก็ไม่ทราบ เพราะตอนนี้เจ้าของที่เขาก็ไม่ได้ใช้ทำอะไร คนก็กลัวกันมาก เพราะว่าคนน่ะ จะเห็นงูดำตัวใหญ่มารักษาดูแลอยู่เสมอ แม้แต่เด็กเข้าไปยังร้องไห้จ้าเลยครับ อย่าว่าแต่เด็กเลย ผู้ใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย ไปเห็นงูใหญ่ๆเนี่ย ร้องเหมือนกันนะ ตำนานของโบสถ์สร้างสมัยไหนไม่ทราบ รอบโบสถ์เป็นหมู่บ้าน แม่น้ำโขงเป็นห้วยเล็กๆเพราะมีดอนสังคีขวางอยู่โดยปริมาณน้ำจะไหลอยู่ฝั่งลาวเยอะกว่าฝั่งไทย คือซีกฝั่งทางนู้นน่ะจะแม่น้ำกว้างกว่า โดยเฉพาะฤดูแล้งเนี่ยสามารถเดินข้ามไปมาได้เลย ระหว่างฝั่งไทยกับดอนสังคี ต่อมามีคนมาดูดทรายที่กลางแม่น้ำโขงทำให้โบสถ์ทรุดลงไป ในน้ำ2 ใน 3 ส่วน ของโบสถ์ทั้งหลัง บริเวณใกล้ๆโบสถ์ก็มีบ่อน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ มีบัวขึ้นอยู่เต็มสระ แล้วก็จะมีคนจมน้ำตายเนี่ยทุกปี คนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นกลัวมาก แม้จะไปเก็บฝักบัวมากินหรือเก็บดอกบัวมาบูชาพระก็ไม่กล้าเข้าไป เพราะเรือจะล่มคว่ำน้ำตายบ่อยมาก ชาวบ้านเชื่อว่าบ่อนี้เป็นของพญานาคและเขาหวง แล้วก็จะมีบั้งไฟพญานาคขึ้นกลางบ่อน้ำทุกปี ทุกปีหมายความว่าเวลาเดียวกันนะ วัน ออกพรรษา ถัดจากโบสถ์มาประมาณ400 เมตรเป็นอุโมงค์คล้ายถ้ำตั้งอยู่ริมน้ำโขง ในอุโมงค์นั้นชาวบ้านแถวนั้นจะได้สมบัติพญานาคกัน เช่นกำไรเงินกำไรทอง ซึ่งทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเชื่อกันว่า อุโมงค์นั้น คือที่เก็บสมบัติพญานาค ใครก็กล้าหน่อยก็เข้าไปขอสมบัติ ซึ่งบางทีก็ได้กันมาบ้างเหมือนกัน ผมยังมีคำถามที่อยากจะกราบเรียนขอความเมตตาต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ช่วยไขปริศนานี้ด้วยครับ ที่บริเวณโบสถ์หลังนั้นมีบั้งไฟขึ้นเยอะเพราะอะไร และทำไมจุดนี้จึงมีบั้งไฟพญานาคขึ้นมากที่สุด บริเวณโบสถ์นี้จะเป็นเมืองหลวงของพญานาคหรือเปล่าครับ พื้นที่โบสถ์2 ใน 3ที่จมหายไปในน้ำมีงูยักษ์มาเฝ้าอยู่จริง ตามที่ยายทุมเห็นจริงหรือเปล่าครับ บ่อน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างโบสถ์มีพญานาค ประจำศีลอยู่ทุกปีหรือเปล่า ที่ชาวบ้านคิดว่าพญานาค มาผู้ตายไปอยู่ด้วยจริงหรือเปล่า ชาวบ้าน อยากได้ดอกบัวไปบูชาพระจะทำอย่างไรดีครับ น้องสาวพระพ่อของผม ที่ชื่อบุษดีเนี่ย เขามาเข้าฝันบอกให้หลวงพ่อผมให้มารักษา อย่าให้โบสถ์จมหายไปกับน้ำจริงหรือเปล่าครับ เขามาสื่อสารให้รักษาไว้ใช่หรือไม่ และจะทำอย่างไรต่อไปครับ อุโมงค์ที่ชาวบ้านลือว่าเป็นที่เก็บสมบัติของพญานาค ที่อยู่ใกล้โบสถ์เป็นจริงหรือไม่ มีความเกี่ยวข้องกับพญานาคอย่างไรครับ
Have you ever heard the story told since long ago? Fireballs rise over the Mekong River in every year. Have you ever heard? Have you ever heard?
Have you ever heard? Have you ever heard?
The last full moon of Buddhist land, Payanakas get together, thinking of good deeds and purifying two fireballs to the sky. บั้งไฟ พญานาคา บั้งไฟ พญานาคา Since Lord Buddha proceeded from Tavatimsa heaven, Payanakas have faith in him, Homage through five balls. Pay homage to Lord Buddha. Pay homage to Lord Buddha.
Pay homage to Lord Buddha. Pay homage to Lord Buddha.
พญานาคา will bless the righteousness get together. When chanting, pay homage to the triple gem, and you will see. บั้งไฟพญานาคา Pay homage to Lord Buddha.
Pay homage to Lord Buddha.
Since Lord Buddha proceeded from Tavatimsa heaven, Payanakas have faith in him, pay homage through five balls. Pay homage to Lord Buddha. Pay homage to Lord Buddha.
Pay homage to Lord Buddha. Pay homage to Lord Buddha.
Payanaka will bless the righteousness get together. When chanting, pay homage to the triple gem, and you will see. บั้งไฟพญานาคา Pay homage to Lord Buddha.
Pay homage to Lord Buddha.
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรา ที่ บริเวณโบสถ์ หลังนี้ ภายใต้บาดาล มีพญานาคอยู่เยอะ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของเมืองหลวงของพญานาค เมืองหลวงก็ใหญ่ ใหญ่ กินบริเวณทั้งใต้น้ำโขงแล้วก็บริเวณใต้แผ่นดิน ใหญ่มาก นี่เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งครอบคลุมใต้แม่น้ำโขงบริเวณอำเภอโพนพิสัย ดังนั้นจึงมีบั้งไฟขึ้นบริเวณนี้เป็นจำนวนมากจ้า พื้นที่โบสถ์ที่จมลงไปในน้ำ2 ใน 3 ส่วนนั้น มีงูยักษ์ที่เป็นบริวารของพญานาค ที่เราเรียกว่างูเจ้านะมาอยู่เฝ้าจริงๆยังเป็นแค่บริวาร เพราะนั้นจึงใหญ่แค่ลำตาลใหญ่ๆ แค่นั้นเอง บ่อน้ำธรรมชาติที่อยู่ข้างโบสถ์ มีพญานาคมาอยู่จำศีลจริงๆจ้ะ ที่ชาวบ้านคิดว่ามีผู้ตายเพราะพญานาค มาเอาตัวไปนั้นนะไม่จริงจ้ะ เป็นอุบัติเหตุของบุคคลนั้น ที่วิบากกรรมมันตามมา ทัน ช่วงนั้นแค่นั้นเอง ชาวบ้านถ้าไปจุดธูปบอกกล่าวและขอดอกบัวไปบูชาพระ ก็จะไม่มีปัญหา อย่ากลัวกันจนเกินเหตุไปจ้ะ ผู้ที่มาเข้าฝันพระพ่อนั้นเป็นภูมิเทวาอยู่แถวนั้น ไม่ได้เป็นน้องสาว แต่นับถือพระพ่อเป็นเหมือนพี่ เนื่องจากพระพ่อมีศีลมากกว่าเขาจ้า ได้มาเข้าฝันพระพ่อเพื่อให้ พระพ่อไปช่วยกันบูรณะโบสถ์จริงๆจ้า อุโมงค์ที่ชาวบ้าน ลือว่าเป็นที่เก็บสมบัติของพญานาคที่อยู่ใกล้โบสถ์นั้น ใครว่าจริง ใครว่าไม่จริง ใครว่าจริงก็ไม่ใช่ไม่จริงก็ไม่เชิง ไม่จริง เพราะสมบัติพญานาคต้องอยู่ในเมืองของพญานาคจ้ะ อุโมงค์นั้นก็เป็นโพรงถ้ำที่บางครั้งพญานาค เขาไปอยู่จำศีลจ้า
Tonight you will see the beauty sky and the Naka fireballs rise up from the depth of Khong River at Phon Phisai in Nong Khai on the edge of Buddhist land. It happens over 1,000 years.
Over 1,000 Years
The only one place in the world.
In the world.
It happens over thousand years.
Over thousand years.
Only one place in the world.
In the world. It's unbelievable. It's not a natural phenomenon. It's a true story of พญานาคา One day he saw the Lord Buddha, who came from the heaven. From that day until forever, nobody knows it's gonna last. It's a love that's last forever. It's a love that has no past. บั้งไฟพญานาคา It's the power of love and worship to the Lord Buddha. บั้งไฟพญานาคา It's the power of love and worship to the Lord Buddha. Nobody ever loved like this before. It will be last forever. บั้งไฟพญานาคา
เรามาดูภาพกันหน่อย ที่บริเวณโบสถ์หลังนี้ ภายใต้บาดาลมีพญานาคอยู่เยอะ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของเมืองหลวง ของเมืองพญานาค ซึ่งครอบคลุมใต้แม่น้ำโขงบริเวณอำเภอโพนพิสัย ดังนั้นจึงมีบั้งไฟขึ้นบริเวณนี้เป็นจำนวนมาก พื้นที่โบสถ์จมลงไปในน้ำ มีงูยักษ์ที่เป็นบริวารพญานาคที่เราเรียกว่างูเจ้ามาอยู่เฝ้าจริง บ่อน้ำธรรมชาติที่อยู่ข้างโบสถ์มีพญานาคอยู่จำศีลจริงๆจ้า ที่ชาวบ้านคิดว่ามีผู้ตายเพราะพญานาคมาเอาตัวนั้นไม่จริง เป็นอุบัติเหตุ เพราะวิบากกรรมของบุคคลนั้นเท่านั้นเองเลยจ้า ไม่ใช่เอะอะโทษพญานาคหมด ชาวบ้านถ้าไปจุดธูปบอกกล่าวแล้วดอกบัวไปบูชาพระ ก็จะไม่มีปัญหาอย่ากลัวกันจนเกินเหตุไป ผู้ที่มาเข้าฝันพระพ่อนั้นเป็นภูมิเทวาอยู่แถวนั้น ไม่ได้เป็นน้องสาว แต่นับถือพระพ่อเป็นพี่เพราะมีศีลมากกว่าเขา ได้มาเข้าฝันพระพ่อเพื่อให้ช่วยกันบูรณะโบสถ์จริงๆแหละจ้า อุโมงค์ที่ชาวบ้านถือว่าเป็นที่เก็บสมบัติของพญานาค ใกล้โบสถ์นั้นไม่จริง เพราะสมบัติพญานาคตั้งอยู่ในเมืองของพญานาค อุโมงค์นั้นก็เป็นโพรงถ้ำที่บางครั้งพญานาคก็ไปอยู่จำศีลจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.